สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งใน Darkstalker Profile ผมเต้ EndlessChannel รับหน้าที่บรรยายเช่นเดิม ต้องขออภัยที่ช่วงนี้คลิปมามาหายหายๆพอดีผมติดแอนิเมะอย่างหนักมาก <laughs> เรียกได้ว่าดูมาราธอนกันเลยทีเดียว ช่างมันละกันเรื่องนั้น ตัวละครนี้เป็นหนึ่งในตัวละครหญิง และเป็นตัวละครใหม่ในเกม Darkstalker เลยนะครับ นอกจากนี้ที่มาที่ไปของเธอยังลึกลับมาก เพราะคนสร้างเล่นไม่ให้บทพูดเธอเลยแม้แต่คำเดียว ประวัติของเธอจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยครับ ชื่อจริง Q Bee ชนิดสิ่งมีชีวิตปีศาจแมลง ปีที่เกิดไม่ทราบ พื้นเพตำนานจากมิติ Makai Q Bee เป็นตัวละครที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาในเกมภาค สาม นะครับ นอกจากนี้ชื่อ Q Bee ไม่ใช่ชื่อจริง ๆ ของเธอด้วย แต่เป็นชื่อตำแหน่ง เพราะคำว่า Q ย่อมาจาก Queen ที่แปลว่าราชินีครับ สรุปคือชื่อจริงคืออะไรผมก็ไม่ทราบ เผ่าพันธุ์ของ Q Bee แทบจะไม่เป็นที่รู้จักใน Makai และไม่รู้ว่าเกิดขึ้นมาได้อย่างไร พวกของเธอถูกเรียกว่า soul bee และเผ่าพันธุ์นี้ยังตั้งรกรากอยู่ในเขตพื้นที่ของตระกูลโดมาอีกด้วย นอกจากนี้ถ้าสังเกตจะเห็นว่า Q Bee มีตาทั้งหมด สี่ ดวง คือตาบริเวณใบหน้าเหมือนมนุษย์ สอง ดวง และตาบริเวณศีรษะ สอง ดวง ตาจริง ๆ ของ Q Bee จะอยู่บนศีรษะนะครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าเธอมักจะก้มหัวหรือโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยเวลาต่อสู้หรือเคลื่อนที่ แต่ตาบริเวณใบหน้านั้นไม่สามารถมองเห็นได้ แค่ใช้หลอกล่อเหยื่อหรือศัตรูเท่านั้นครับ ก่อนจะไปเข้าเนื้อเรื่องขอแวะไปที่ภาคผนวกก่อน ซึ่งว่าด้วยวงจรชีวิตของเผ่าพันธุ์ soul bee ในรวงผึ้งของ soul bee หนึ่งรวง จะมีผึ้งอาศัยอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว ผู้นำของแต่ละรวงผึ้งจะถูกเรียกขึ้นต้นว่า Q Bee ส่วนผึ้งงานทั่วไปจะถูกเรียกว่า พี บี หรือ B เฉยๆ ผึ้งทารกทั้งหมดจะเกิดขึ้นมาในแคปซูลน้ำผึ้งซึ่งเป็นบริเวณที่ใช้เก็บสะสมอาหารในรวงด้วย อัตราส่วนของเพศชายและหญิงในเผ่าพันธุ์คือชายหนึ่งส่วนต่อหญิงสี่ส่วน ส่วนลักษณะทางกายภาพของพวกเขาแทบจะไม่แตกต่างกัน เพียงแค่เพศชายจะตัวเล็กกว่านิดหน่อย หน้าที่ส่วนใหญ่ของผึ้งเพศชายคืองานใช้แรงงานทั้งหลาย เนื่องจากพวกเขาอ่อนแอกว่าเพศหญิงในเผ่าพันธุ์ตัวเองมาก อีกทั้งพวกเขายังแทบไม่มีส่วนช่วยในการกำเนิดทารกเลยแม้แต่น้อย และมีแนวโน้มสูงมากว่าผึ้งชายในเผ่าจะหมดไปในอนาคต ส่วนผึ้งเพศหญิงจะทำหน้าที่เป็นทหารของเผ่าพันธุ์ในการต่อสู้กับศัตรู พวก soul bee จะมีประสาทรับกลิ่นที่ดีมาก พวกเขาสามารถค้นหาอาหารได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตรเพียงแค่ดมกลิ่นเท่านั้น โดยทั่วไปสติปัญญาของ soul bee จะเทียบเท่าเด็กมนุษย์อายุ สี่ถึงห้า ขวบ ไม่ว่าช่วงชีวิตของพวกเขาจะยาวนานแค่ไหนก็ตาม ทำให้การสนทนากันเองในเผ่าพันธุ์จะเป็นไปในลักษณะที่เรียบง่าย และไม่มีความซับซ้อนในเชิงบทสนทนา ยกเว้น Q Bee ซึ่งจะมีสติปัญญามากกว่านั้น พฤติกรรมหลักๆของ soul bee คือการหาอาหาร เพราะการขาดอาหารเป็นเวลา สามสิบหก ชั่วโมงหลังจากการบริโภคครั้งสุดท้าย สามารถทำให้พวกเขาตายได้ในทันที ซึ่งอาหารหลักของพวกเขาคือวิญญาณสิ่งมีชีวิตนั่นเอง เอาแหละมาเข้าเนื้อเรื่องกันครับ Q Bee เป็นผู้นำของรวงผึ้งแห่งหนึ่ง ซึ่งกินวิญญาณเป็นอาหาร รวงผึ้งของ Q Bee ตั้งอยู่ในพื้นที่ของตระกูลโดมา แต่ช่วงเวลาที่ Jedah เสียชีวิตเพราะอุบายของโอซอม Q Bee พบว่ารวงผึ้งของเธอใกล้จะล่มสลายเข้าไปทุกที และถ้าปล่อยไว้เช่นนี้ต่อไป รวงผึ้งของเธอจะตายอย่างช้าๆ เวลาผ่านไปเมื่อ Jedah ฟื้นคืนชีพขึ้นมาและสร้างมิติ Majigen Q Bee สังเกตว่ามีพลังงานวิญญาณจำนวนมาก มุ่งตรงเข้าไปยังมิติใหม่แห่งนั้น เธอตัดสินใจมุ่งหน้าเข้าสู่ Majigen เพื่อหาแหล่งอาหารมาให้รวงผึ้งและเพื่อตอบสนองความหิวของตัวเอง ในท้ายที่สุดเมื่อ Q Bee สามารถเอาชนะ Jedah ได้ทำให้มิติ Majigen หายไป รวงผึ้งของ Q Bee เข้ายึดปราสาทของตระกูลโดมาและเพิ่มจำนวนประชากรอย่างทวีคูณ เนื่องจากปริมาณอาหารที่หาได้อย่างไม่จำกัดทำให้รวงผึ้งของเธอเติบโตจนกลายเป็นกองทัพขนาดใหญ่ มากพอที่จะยึดครองมิติ Makai ได้เลยทีเดียว จบไปแล้วนะครับสำหรับราชินีผึ้งเกม Darkstalker เอาจริงๆผมไม่ได้โม้นะที่ว่าคนสร้างเกมไม่ได้ให้บทพูด Q Bee มาเลยแม้แต่คำเดียว โอ้ my god ตอนแปลปวดหัวมาก เพราะว่ามันทำให้คาดเดาลักษณะนิสัยหรือความนึกคิดของเธอไม่ได้เลยแม้แต่อย่างเดียวสำหรับคนที่ทำเนื้อเรื่องตัวละครถือว่าปวดตับระดับสิบริกเตอร์เลยครับ <laughs> อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กด Subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เราพบกันคลิปหน้าไม่นานเกินรอแน่นอน